ซึ่งผมเลือกเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนเนื่องจากว่าถ้าเป็นในเชิงการเรียนรู้เนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เรียกว่า ไม่ได้เปิดเผยตัวเองมากนัก คือเราเอามาสาธิตหน้าชั้นกลุ่มที่จะเปิดเผยตัวเองมากๆมันจะยังไม่ค่อยเหมาะกับการเรียนรู้นะครับ และที่สองก็คือว่ามันเป็นหัวข้อบทที่1พอดีและเป็นเรื่องง่ายๆบทนี้เนี่ยผมไม่เคยใช้กับคนไข้โดยตรงนะครับแต่ผมคิดว่าเวลาที่เราจะคุยอะไรกันก็ตามเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในชีวิตเนี่ยบางทีเราเผลอไปคุยแต่เรื่องส่วนที่เป็นปัญหาแต่งวดนี้จะเป็นเรื่องเริ่มต้นที่ความรู้สึกดีกับตัวเองแบบง่ายๆโดยที่ทิ้งความเป็นมืออาชีพแล้วก็ใช้ประสบการณ์ตรงขอให้ทุกท่านช่วยอย่าคุยกันนะครับลองสังเกตดูอันที่หนึ่งคือสังเกตดูตามแผ่นพลิกแต่ละหน้ามันไม่มีอะไรเลยนะครับเนื้อหามันเพียงการจัดระบบให้ง่ายๆอันที่สองคือ process ของการคุยกัน หัวใจของการคุยกันเนี่ย มันไม่ใช่การให้ความรู้แต่เป็นการดึงประเด็นความรู้มาสัมพันธ์กับประสบการณ์ส่วนตัว แล้วก็ก่อให้เกิดข้อคิดที่อยากจะไปเปลี่ยนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองที่ดีขึ้น เพื่อสร้างความรู้สึกดีกับตัวเองนะครับดังนั้นในแต่ละบทมันจึงจะต้องมีส่วนที่เป็นเนื้อหาความรู้นี่เป็นประเด็นหนึ่งก็จริงแต่มันต้องดึงเอาประสบการณ์ของแต่ละคนเข้ามาแล้วก็ต้องจบลงด้วยการ มี ความคิดที่จะไปทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ การใช้เวลาของตัวเองหรือเกี่ยวกับตัวเอง ในทางที่จะเติมตามสาระในบทนั้นๆนะครับเนื่องจากบทนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกดีกับตัวเองก็จะเน้นเรื่องความรู้สึกดีกับตัวเองเป็นหัวข้อหลัก โดยผมอาจจะใช้โน้ตนี้ในการจดประเด็นนิดๆหน่อยๆตามคำตอบนะครับโดยจะไม่ให้การจดนี้ รบกวนการคุยนะครับ ทุกคนพูดได้เหมือนกับคนที่อยู่ข้างหลังนี้ไม่มีตัวตนอยู่ แล้วก็คำถามที่จะถามก็อย่างที่บอกครับมันยังเป็นคำถามที่ไม่ได้ลงลึกอะไรนะครับ ย้ำอีกทีโทรศัพท์มือถือเปลี่ยนไปโหมดสั่นสะเทือนหรือปิดไปก่อนแล้วก็ถ้าจำเป็นต้องตอบจริงๆเนี่ยอยากจะให้ช่วยออกไปนอกห้องตอบนะครับเดินเบาๆแล้วก็ออกไปตอบข้างนอกเราจะรันกลุ่มกันประมาณสักชั่วโมง หรือชั่วแค่ไหนผมยังกะไม่ถูกนะครับแล้วแต่เนื้อหาแต่ว่าโดยทั่วไปผมแนะนำไว้ในหนังสือประมาณ1ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับ ตัวนี้เนื่องจากเป็นคนทำงานอยู่แล้วมันจะเร็วแล้วแต่นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในคู่มือเนี่ย มันจะมีทางเลือกในการรันกลุ่ม2แบบนะครับแบบที่1ก็คือถ้าเป็นคนทำงานที่รู้ อ่านออกเขียนได้เนี่ยมันจะมีใบงานให้กรอกด้วยถ้าเป็นกลุ่มแบบคนที่เรียกว่ามีการศึกษาแต่สำหรับกลุ่มคนที่มีการศึกษาน้อยหรือไม่ถนัดในการเขียนตอบเนี่ยเราจะใช้การคุยโดยใช้ประเด็นในนั้นเป็นตัวตั้งเฉพาะแผ่นพลิกนี้เราใช้ได้โดยไม่ต้องมีแผ่นใบงานใบความรู้ใบงานเลยนะครับคือเราคุยตามแผ่นพลิก แล้วผมจะพยายามทำตามนั้นนะครับจะพยายามทำตามแผ่นพลิกแล้วก็ ใช้ ไม่ใช้ใบงานในครั้งนี้ นะครับเพราะว่าใบงานเนี่ยสำหรับท่านที่วางแผนแล้วอาจจะมีกลุ่มใหญ่และท่านห่วงว่าจะคุยได้ไม่ทั่วท่านก็มีใบงานประกอบอยู่ในนี้มีซีดีอยู่ด้านท้ายเล่มซึ่งท่านสามารถพิมพ์ใบงานออกมาได้นะครับพิมพ์ใบงานมาทำเป็นกลุ่มกลุ่มไม่อาจจะเป็นกลุ่มใหญ่กว่านี้ก็ได้ถ้าท่านต้องการคุยเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็เป็นปรับตามสไตล์ของท่านนะครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราก็จะเริ่มเข้าสู่การพูดคุยนะครับ คือเวลาที่เราจะคุยกันเนี่ยหัวใจสำคัญคือเราดูที่กลุ่มคนเข้าแล้วก็สถานที่ตั้งนะครับเราจะจัดการคุยครั้งนี้เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ในห้องนี้โดยไม่ได้พูดถึงคือมันไม่ใช่การเล่นบทบาทสมมุตินะครับอันนี้คือทำจริงๆจากประสบการณ์ตรงของเรานะครับคือถ้าสังเกตดูให้ดีนี่นะครับ จะว่าไปแล้วชีวิตคนเราเนี่ย ถึงที่สุดแล้วคนเราต้องการความสุขแล้วก็ไม่ต้องการความทุกข์นะครับ แต่ถ้าลองมองตัวเราเองกับมองคนทั่วๆไปเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าชีวิตคนเรานี่เหมือนบทละคร คือแต่ละคนเนี่ยมีเหมือนมีบทละครประจำตัว ซึ่งบทละครนี้เนี่ยเราก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าใครเขียนไว้ให้ และการเขียนนั้นเนี่ย บางทีเราเล่นไปเรื่อยๆจนบางบทเราก็เล่นไปเล่นไปแต่มันอาจจะไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับเรามากในขณะที่บางบทมันก็เป็นประโยชน์อยู่นะครับฉะนั้นการที่เรามาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการทบทวนบทละครประจำตัวของเรา เราจะปรับในส่วนที่เราจะทำให้ดีขึ้นได้แล้วส่วนไหนที่เราเห็นว่ามันมีประโยชน์อยู่แล้วเราก็เก็บไปได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนมัน โดยที่การคุยกันของเราครั้งนี้จะเน้นเรื่องของความรู้สึกดีกับตัวเองนะครับ นี่ก็คือหัวข้อที่เราจะคุยกันนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับเคยสังเกตไหมครับว่า ในชีวิตของเราเนี่ย ความรู้สึกดีนี่มันเกิดขึ้นได้จากหลายโอกาส คือบางทีเราก็รู้สึกดีตอนที่เราได้รับคำชมจากเจ้านาย บางทีเราก็รู้สึกดีตอนที่เราได้รับข่าวดี เรารู้สึกดีตอนถ้ามีลูกเรา อาจจะพูดจาในทางที่ทำให้เรารู้สึกดีนะครับ